อันนี้แม่ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เนี่ยตำใบ
ใบขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
เอออันนี้ต้องไปต้มนานไหมนี่แม่
ก็ไม่นานหรอก
สองน้ำ
สองน้ำเอง บางคนเขา ร่างยายพองเอาเหรอ
អាគិលគេថាស្រឧអេងទីគេមុំឃើញតាគេ
อ๋อ
អូគេយកមកចាប់យងក៏ទៅខ្មាក់ឧឌឺព្រឹកអឺ
เออ
គេកុកបានទេទីគេអឺអត់តាដេញដេញយវិថាងតិចឃើញទីគេ
อืม โอเคพระ อันนี้อุ้ยแม่ระวังโดนมือ
គេទៅដូនណាទៅ
อันนี้ใบขี้เหล็ก
เอาไปเรียกน้องទៅ
แม่แล้วทำไมต้องใส่อันนี้ด้วยอะ
ใส่ให้มันเข้มข้นให้มีน้ำมีเนื้อให้มันหอมอร่อย
มะเขือ อ๋อ ให้มันมีน้ำมีเนื้อโอ้หอมอร่อย
ហេឡា ផាកគេដាក់
รสชาติดีขึ้น
ប្រាប់ អង្គមពីដើម
ดักเต้พอ
ប្រាប់អង្គមអង្គម
นุกิดักเต้ตรับจุกอมปีเดียว
អុយចងាញ់
เราจริงไง
อ๋อ เมื่อก่อนเขาจะใส่มะเขือพวงใส่แล้วมันจะได้อร่อย
อันนี้ก็ใส่บันเติมกด
อันนี้มะเขือพวงไม่มีมะเขือบ้านนี่แหละไปก่อนเนาะ
មកពកអានេះមកគឺพวกไม่มีมาเคือโอ้อันนี้สอง
สีมือพ่อปลูกไม่ใช่สีมือแม่นะสีมือพ่อปลูก แต่แม่เป็นคนอะไรแม่รดน้ำ ลูกมีหน้าที่กินความสามารถพิเศษของลูกคือกิน แม่ต้องให้ละเอียดขนาดไหนอะ
ละเอียดพออร่อยเลย
อ๋อละเอียดพอ
ถ้า พวกข้าง
แม่แต่หนูชอบละเอียดเยอะๆนะหนูชอบละเอียดเยอะๆเออ
ก็นี่บอกละเอียด มันคือตรบจับไอ้เวลกุยเล็กแต่
อืม
ในเวรเอล
ทำไมแม่ไม่ตำตรงกลางเลยล่ะ
เวรเอล
อ๋อมันลื่น
ลื่นมันลื่น
อืม อันนี้ก็เลยต้องเป็นแบบ ข้างๆต้องแบบเอาทีละข้างนี่เหรอแม่ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ซ้ำโต
อ้าวถ้าเป็นลูกลูกก็ต้องกลางเลยเนาะ โป๊กโป๊ก
ตรงกลางก็ขยายขยาย
อืม
เดี๋ยวมันยังเจออีก
อืม
อันนี้ดันดันตุก
มันจะขยายดูไม่เรียบร้อยคุณแม่รับไม่ได้
ดันดันตุกอย่าละเอียดอ่อน
อืม
บ่ดำตำโบรเวียกอ่ะอย่านุตะเพตะพุได้แวะ
อืม
ลกกันเวียจากคลาอีละ
อืม อืม
อย่าไปกระจายตังอ่ะ
อืมอืมอืมอันนี้ไปเก็บที่ไหนนี่แม่
นิ่งโอ้ ตะกี้ตัวเบะหาตะกี้ตัวหนา
อ๋อ อ๋อ พ่อไปเก็บพ่อบอกว่าพ่อไปเก็บแถวนา แม่ไม่ผสมกันเลยบ่
เธอ ถนนจะมันละเอียดสิ
อ๋อ
ละเอียดสิ
ให้มันละเอียดก่อนให้มันละเอียดก่อน
ไปจับบัดังนูเรลกเปลกบละตัวไหนตัวนี้
อืม แม่ยังไม่ได้ทำเลยน้ำลายถึงเอื้อกเอื้อก
เอ็ดพองนี่
โหแม่เจเอ็ดด้วย
สีหมกนี่น่าจะเอ็ดอยู่หรอ
โอ้
พูดมวยนะเอ๋วิว
วันนี้พาไปสังขา
ใบกอกก็มันสี
ได้กินห่อหมกเฮ้ยไม่ใช่สิซีแม่ กินอะไรนะ
ข้าวเมา
ข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่าใหม่อร่อยด้วย คุณนายอิ่มอยู่ นี่ให้มันละเอียดแบบนี้ให้ไม่ใช่ให้มันละเอียดแบบนี้
น่ะมือเสยฮะนะเอง
บางทีมันก็เป็นความสุขอะแม่ มันไม่มีที่ไหนนะไม่มีที่บ้านของคนอื่นนะมีแต่บ้านเราเด้นี่
ชุดนี้เจียมชุดนี้เยอะจุ๊บ
อืม
เอาให้เนาะ
พอยัง อือฮึ แล้วก็ใส่
ใส่มะเขือ
มะเขือเข้าไป
ให้เข้ากับน้ำมะพร้าว
แม่ ปกติต้องใส่ให้มันเยอะขนาดไหนอะ เวลาเอามาอันนี้นะ
อันนี้นะ แค่นี้ก็ได้
ไม่ต้องเยอะมาก อย่าให้เนอะ <laughs> เดี๋ยวนะ อย่าให้เยอะกว่า ขี้เหล็กเดี๋ยวไม่งั้นมันจะเป็นแกงอะไรนะแม่
แกงมะเขือ
<laughs> ใช่มันไม่ใช่แกงขี้เหล็กนะแม่มันเป็นแกงมะเขือ ผสมขี้เหล็ก เราต้อง เอาขี้เหล็กเยอะกว่ามะเขือเราจะได้เป็นแกงขี้เหล็ก
จะมือบานตุมก็สนิทเบตุลาอยยังพิซี
อ่ะยะ
นาง
โอ้ยไม่พอเนาะคิดถึงลูกไผ่ด้วย
โนนาง
เดี๋ยวจะเก็บไปฝาก
เอ นาง
ทำให้กิน
นาง นะอัน
เดี๋ยวนะ อ่ะ
ทำ
พอดียังแม่พอดียัง
พอดีแล้วพอดีแล้ว
โอ้
อร่อยเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ยอร่อยเดี๋ยวนี้แหละ
อ่ะเปิดไฟเลย
อร่อยต้องใช้มือนี่แหละ